แรงเยอะนะครับ เดี๋ยวหมดแน่เลยอะ แต่มันจะช้า
ขวด โหล กล่อง หลอด กระปุก และบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ที่บรรจุของเหลว ล้วนจะต้องผ่านกระบวนการทดสอบการรั่วไหลของของเหลวทั้งสิ้น เพื่อเป็นการ คิว ซี ก่อนนำสินค้าออกสู่ท้องตลาด เพราะว่าในส่วนที่เป็นฝาเปิดปิด หากมีรูรั่ว หรือมีช่องว่างระหว่างฝา ทำให้ฝาปิดไม่สนิท ก็อาจจะเกิดการรั่วซึมทำให้สินค้าเสียหายและเกิดปัญหาตามมามากมายครับ บริษัท Mechanika สวัสดีครับ ในวันนี้เราพามาชมเครื่อง Leak Test ซึ่งเป็นเครื่องทดสอบรอยรั่วของบรรจุภัณฑ์นะครับ สำหรับตัวเครื่องทำจากสแตนเลสอย่างดีทนทานนะครับ และจุดเชื่อมต่อต่างๆปิดสนิทไร้รอยรั่วครับ ในส่วนของกระจกด้านหน้าจะมีซิลิโคนซีลอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันการรั่วไหลของอากาศจากภายนอกเข้าสู่ภายในครับ โดยเจ้าตัวเครื่องนี้นะฮะจะถูกต่อกับตัวปั๊มสุญญากาศ เพื่อทำหน้าที่ในการดึงอากาศออกจากตู้ครับ ผ่านการควบคุมบนแผงควบคุมด้านขวาครับ และสิ่งที่เราจะนำมาทดสอบในวันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เราพบเจอกันอยู่ทุกวันในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตามร้านขายของชำทั่วๆไปเจ้าสิ่งนี้ก็คือขวดน้ำและหลอดโลชั่นทาผิวนั่นเองครับ วันนี้เรานำมาให้ชมกันทั้งสองแบบเลย เพราะว่าเราจะให้น้ำเป็นตัวแทนของของเหลว และโลชั่นเป็นตัวแทนของของเหลวที่มีความหนืดครับ ก่อนจะไปที่การตั้งค่าตัวเครื่องนะครับ แนะนำให้เอาสินค้าเข้าไปในตู้เตรียมไว้ก่อนเลย จากนั้นทำการล็อกตัวล็อกทั้งสองตัวนะครับ ถัดมาด้านขวานะฮะจะเป็นแผงควบคุมนะครับ ซึ่งจะเป็นการกำหนดค่าแวคคัมว่าเราต้องการเท่าไหร่ ซึ่งเจ้าเครื่องนี้จะมีความพิเศษตรงที่สามารถกำหนดค่าแวคคัมได้ถึงสองค่านะครับ จึงสะดวกมากๆไม่ต้องคอยมาเปลี่ยนค่าบ่อยๆ ในกรณีที่เราต้องการเทสสองสินค้า หรือแม้กระทั่งสินค้าเดียว แต่ต้องการค่าแวคคัมที่สองระดับนะครับก็สามารถสวิตช์มาในค่าแวคคัมที่เราเซตไว้ได้ในทันทีเลยครับ แต่ในเรื่องของเวลาในการทำค่าแวคคัมให้ถึงตามจุดที่เรากำหนดเนี่ย จะขึ้นอยู่กับปั๊มนะครับ ยิ่งปั๊มมีโฟลว์มากนะครับ ค่าแวคคัมก็จะยิ่งขึ้นเร็วตามความสามารถของปั๊มครับผม ในระหว่างที่ตัวเครื่องทำงานนะครับ ถ้าหากว่าของเหลวไม่มีการรั่วไหลออกมา นั่นหมายความว่าบรรจุภัณฑ์ปิดสนิทไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ ก็จะถือว่าผ่านการทดสอบครับ แต่ว่าถ้าหากมีการรั่วซึม แสดงว่าบรรจุภัณฑ์นั้นๆ อาจจะต้องมีการตรวจสอบคุณภาพกันใหม่นะครับ ว่าผิดพลาดตรงไหน พบรอยรั่วตรงไหน ที่ทำให้ฝาปิดไม่สนิทนั่นเองครับ ต่อไป เราจะนำครีมนะครับ ซึ่งสถานะเป็นของเหลวที่มีความหนืดเล็กน้อยนะครับ มาทดสอบ เพื่อที่ทุกท่านเนี่ยจะได้เห็นภาพชัดมากขึ้นนะครับ ยิ่งค่าแว็กมากขึ้น แรงดูดก็ยิ่งมากขึ้น ทำให้ของเหลวรั่วซึมออกมามากขึ้นนั่นเองครับ เมื่อค่าแว็กไปถึงจุดที่เราตั้งไว้แล้ว ปั๊มสุญญากาศจะหยุดทำงานทันทีครับ timer ด้านซ้ายก็จะเริ่มนับเวลาถอยหลังตามค่าที่เราเซตไว้หรือกำหนดไว้นั่นเองครับ หรือถ้าหากว่าในกรณีที่เราต้องการให้ปั๊มหยุดทำงานทันทีเนี่ย ไม่ต้องการให้ปั๊มทำงานไปจนถึงค่าที่เราตั้งไว้ เราก็สามารถใช้ปุ่ม Emergency Stop ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะกดหยุดการทำงานของตัวเครื่องแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถเปิดประตูตู้ได้ทันทีครับ เนื่องด้วยระบบสุญญากาศ ทำให้มีแรงดึงสูงแรงดูดสูงนะครับ เราก็จะต้องรอเวลาให้ค่าแว็กลดลงไปก่อนนะครับ จนภายในตู้เนี่ยไม่เป็นสุญญากาศแล้วประตูตู้ก็จะเปิดเองในที่สุดครับ เมื่อประตูตู้เปิดแล้วนะครับ เราก็จะสามารถนำบรรจุภัณฑ์ที่ทดสอบเนี่ยออกมาได้ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการการทดสอบรอยรั่วของบรรจุภัณฑ์ หรือเรียกว่า leak test นั่นเองครับ หลายคนน่าจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ และก็ได้ไอเดียนำไปปรับใช้กับสินค้าของแต่ละท่านครับ สำหรับเครื่องนี้ใครต้องการซื้อไปใช้ที่โรงงาน สามารถติดต่อได้ที่บริษัท Mechanika ได้เลยครับ เรามีจำหน่ายชุด Complete Set แบบนี้เลย ซื้อไปแล้วสามารถใช้งานได้เลย ครบทั้งชุด ทั้งปั๊มสุญญากาศ ตู้สแตนเลส และมาพร้อมกับขาตั้ง มีล้อเลื่อนด้านล่างด้วยครับ สามารถเคลื่อนย้ายไปตามจุดต่างๆ สะดวกมากๆเลย หรือท่านใดที่สนใจแค่ตัวปั๊มสุญญากาศ เราก็มีให้ท่านได้เลือกมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับ เหมาะกับการใช้งานที่ต่างกันไป ซึ่งรายละเอียดของงานที่ลูกค้าใช้นะครับ สามารถแจ้งกับฝ่ายขายได้เลย เพื่อที่จะได้รับคำแนะนำและได้สินค้า ที่เหมาะกับงานของลูกค้ามากที่สุดครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง หรือติดต่อที่บริษัท Mechanika ได้เลยครับ เรายินดีตอบทุกคำถามนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ Mechanika สินค้าอุตสาหกรรมครบเครื่องพร้อมเรื่องบริการ